จุดให้บริการทำวัคซีนพาสปอร์ตสำหรับจังหวัดอุดรธานีที่สะดวกที่มีบริการ ทุกวันเวลาราชการที่สะดวกก็คือที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีนะคะ เวลาเดินเข้ามานี่ให้มาที่ตึกอำนวยการเลยนะคะ พอเดินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอโถ โถน้ำตกลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีมุม ที่เขาจะเขียนว่าวัคซีนพาสปอร์ตตรงโถน้ำตกบริเวณตรงนี้นะคะ นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่รอ รับคำร้อง มาถึงแล้วนี่ ให้เรานะคะ มารับ เอกสารก่อนนะคะ มันก็จะมี ขั้นตอนการขอรับวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยเราต้องเขียนคำร้องพร้อมแนบหลักฐานให้ครบก่อนแล้วค่อยไปยื่นที่โต๊ะเอกสารนะคะ ทีนี้หลักฐานที่เราต้องนำมานะคะ ก็จะมีเรื่องของ พาสปอร์ตฉบับจริง แล้วก็ใบรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ เขาจะขอเป็นเอกสารเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราอาจจะถ่ายสำเนาจากหมอพร้อมในโทรศัพท์มือถือก็ได้ แล้วก็มาเขียนคำขอรับหนังสือรับรองวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ ซึ่ง ก็จะมีแบบฟอร์มอยู่สองหน้าที่เราต้องเขียนกรอกให้เรียบร้อยนะคะ ชำระค่าธรรมเนียม ห้าสิบบาทนี่เดี๋ยว หลังจากเรากรอกเสร็จแล้วเราก็ไปส่งกับเจ้าหน้าที่ตรงบริเวณข้างโถน้ำตกตรงนั้นนะคะและรอเจ้าหน้าที่เรียกแล้วก็รอ ชำระค่าบริการนะคะ มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าถ้าเราไม่ได้ถ่ายเอกสาร มานะคะ ก็จะมีบริการถ่ายเอกสารที่สำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี หรือบริการถ่ายภาพถ่ายจากมือถือบริเวณรอบวิทยาลัยเทคนิคอุดรก็ได้ค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เรียกแล้วนะคะ ประมาณห้านาทีก็เสร็จค่ะ แล้วก็ไปชำระเงิน ห้าสิบบาทที่แผนกการเงินชั้นสองได้เลยนะคะ